ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ มาพบกับช่อง Lekker 32 อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ จะมาดูการทะลวงท่อนะโอ้เสียงก่อสร้างยังดังอยู่เลยนะครับตอนนี้ ดังมากๆเลยนะฮะ โอ้ยนี่เราเจอเจ้ากระรอกด้วยนะฮะ เจ้ากระรอกกำลัง เขาหนีขึ้นไปแล้ว ดูกระรอกกันไปก่อน ปึ๊บ ขึ้นข้างบนแล้ว โอเค วันนี้นะฮะจะมาดูการซ่อมท่อตันนะครับ ที่ตรงโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่ามันตันยังไงแล้วเดี๋ยว ช่างมาประมาณบ่ายโมงนะครับ เสียงดังมากเลยตอนนี้ ช่างก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทะลวง ท่อตันกันเลยนะฮะ เราตามเขาไปดู เดี๋ยวมาดูว่าอะไรอยู่ในท่อบ้างนะฮะ ไปดูกันเลย
Oh no.
งูเหล็กกำลังฟันเลยนะเนี่ย
No, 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 no.
นี่เป็นห้องแรกนะฮะนี่ดูขยะเต็มเลย
Oh no.
ครับ เมื่อกี้ก็เป็นขยะนะฮะที่ขึ้นมาเนี่ยท่อมันเลยตันนะครับมี ของอะไรก็ไม่รู้ลงไปเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นข้างล่างดีกว่านะครับว่า เจาะไปแล้ว มีไขมันร่วงไปเยอะป่ะนะ ลงไปดูกัน ตอนนี้มันกำลังกระเทาะอยู่นะ เนี่ยเสียงดังอยู่ ตอนนี้เจ้างูเหล็กได้มาทางนี้แล้ว คือที่กระเทาะออกมาแล้วนะครับเนี่ย
Uh-oh.
ดูไขมันนะ อันนี้คือไขมันทั้งหมดนะมีถุงพลาสติกออกมาด้วยนะครับ มีกุ๊กไก่ด้วยนี่ กุ๊ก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  เราไปดูอีกฝั่งดีกว่านะครับว่าไขมันจะเยอะไหม ไขมันก็ได้มากันแล้วนะฮะ สำหรับฝั่งนี้นะ ดำมากเลย มาเป็นฟองฟอดเลยนะฮะ เดี๋ยวไหลกันไป
วันก็สบายแล้ว
ครับเหลือห้องสุดท้ายแล้ว หมาช่างมาได้ ดมดม เอาไปหาน้องเร็วไปไป ไปเร็วหาเจ้าของเร็ว ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ